สำหรับคอไอติมนะคะ วันนี้สปันนาจะนำเสนอ ไอติมสำหรับคนทานเจค่ะ เป็นร้านใหม่นะคะที่เปิดอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ ชื่อร้านเฟชชี่เฟสค่ะ วันนี้มาเช้าไปนิดก็เลยได้มีโอกาสได้ทอดเอง ในกระทะเนี่ยนะคะ จะมีอุณหภูมิที่แบบจุดเยือกแข็งเลยค่ะ แบบแข็งมากๆ จนเป็นไอ จนเป็นน้ำแข็งเกาะตามถาดเลยค่ะ ต้องแคะออก แล้วก็ราดด้วยเนื้อผลไม้นะคะ แล้วก็เนื้อไอติมลงไป แล้วร้านนี้มีอะไรพิเศษสำหรับคนทานเจด้วยก็คือใช้นมถั่วเหลืองค่ะ จะเป็นจะขายเฉพาะช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว วันนี้สปันนาได้มาทอดไอติมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย แล้วก็นำภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะอดใจไม่ไหวแล้วต้องขอตักเองแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ